ยักษ์ใหญ่เชฟ90สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ดูเจ้ายักษ์ขัดไป ลื่นลื่นลื่น ยังลื่นอยู่นะคะ สองเพลาไหมเนี่ย มันลื่นนะคะ เข้าใจแหละ เมื่อวานอ่ะฝนแรงไปทั้งวันแล้วพอตอนเย็นมันมาตอนช่วง2 ทุ่ม 3 ทุ่มมาหน่อย ไม่เยอะหรอกพูดถึงแต่ว่าในความดินเก่ามันยังชื้นอยู่อะคะ มันยังไม่แห้งดี พอของใหม่ตกเข้าไปด้วยมันก็เลยเนี่ยขัดสนุกแล้วจะยัก ดินตรงนี้มันเป็นดินเทือกค่ะดินเหนียว เป็นดินเทือกเลยแหละ เราเหนียวเลยมันก็เลยจะลื่นนิดนึง น้าคนขับหน้าเหยงแล้วลื่น มันลื่นจริง อ๋อเมื่อตะกี้ใช้เพลาเดียว ว่า ปกติถ้าสองเพลาจะยังไม่น่าลื่น เพลาเดียวไม่ได้แกบอกว่าใครใช้เพลาเดียวนะ เออ ขับรถเล่นล้อผัดอยู่ได้ สองเพลาก็จะตกเนี่ยค่ะ เละนะคะยังเละอยู่ เดี๋ยวให้แกไอ้นี่ก่อนถ้าไม่ไหวก็เบรกก่อนก็ได้ช่วงบ่ายค่อยให้แกทำ เพราะว่ามันเละ เริ่มไม่ชอบแล้วตากล้อง ไม่ใช่อะไรมันเละเกินไปอะค่ะ พอมันเละเกินไปเรารู้สึกแบบไม่ดีเลย ถึงเจ้าของสวนหรือผู้จัดการอนุญาตเถอะแต่ว่ามันรู้สึกแย่อะ อบอ้าวไปแล้วนะคะวันนี้เมื่อวานอบอ้าวมา เราก็คิดว่าเฮ้ยฝนละ แต่ว่าพออบอ้าวมาช่วงเย็นตกขึ้นมาทั้งนั้นอันนี้ก็เริ่มอบอ้าวแล้วนะคะวันนี้ แต่ท้องฟ้าสว่างอยู่ท้องฟ้าใสอยู่แต่ว่าในความอบอ้าว ไม่มีลมเลยดีกว่า ร้อนอ่ะ แบบอบอ้าวแบบร้อนอบอ้าวเลยค่ะ ต้นอะไรดิ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะง่ายๆค่ะแต่ก็ไม่รู้จักรู้จักแบบต้นไม้ อะไรของน้า โอ้เละ แล้วตรงนี้ต้นไม้เยอะด้วยนะคะมันไม่เป็นแถวเป็นแนวมันต้นยางอย่างเดียวคือต้นไม้ต้องแบบ ค่อยๆซอกแซกเก็บไป ต้นอะไรต่ออะไร โอ้ เนี่ยค่ะ ข้างๆนี้ไม่เละแล้วนะคะ จริงๆแต่กล้องกลัว ว่าข้างๆนี้มันจะเละหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นที่ต่ำติดตรงนั้น แต่ก่อนเป็นเทือกเลยไม่เละค่ะไม่เละมีแต่ตรงหัวนะคะที่จะเละนิดนึง เนี่ยค่ะ ตอนแรกที่กลัวคือตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นที่ต่ำ แล้วก็ข้างๆมันจะเป็นแบบเป็นเหมือนโพละเหมือนเทือกอยู่อะค่ะ ข้างล่างข้างๆอะนะคะ จริงๆข้างๆนั้นตรงนั้นเขาก็เคยปลูกยางนะปลูกไปถึงถนนปลูกออกนู่นหมดเลย แต่ว่าทีนี้มันเป็น ที่ต่ำเวลาฝนมันนั่นนะมันน้ำมันจะขังตรงนั้น ยางก็ตาย จะไล่มาก็ช่วงข้างบนนี่นะคะ ซอกออกไปตรงนู้นหน่อย เนี่ยค่ะแล้วตอนนี้ให้น้าแกจัดการเนี่ยจริงๆเนี่ยแนวยางนะคะปลูกมาหมดเลยถึงขอบถนนถึงขอบนู้นเลย น่ะแนวยางตรงนั้นต้องซอกไป ออกไปเนี่ยนะคะ เอาเป็นคลิปหน้าค่ะ